ใจฝั่งหนึ่งก็บอกให้เห็นใจนะคะต้องดูว่าจะมีทางออกสำหรับเรื่องนี้กันอย่างไรคราวนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็ไปดูทางความเคลื่อนไหวทางด้านของการเมืองก็แล้วกันนะคะทางด้านของคุณเสกสกลค่ะหรือว่าแรมโบ้นะคะประกาศบอกเคียงข้างนายกนะนายกเนี่ยจะไม่เดียวดายอย่างแน่นอนนะคะพร้อมกันนี้บอกว่า ตั้งรวมไทยสร้างชาติไว้รอนานแล้วค่ะแล้วก็บอกว่านี่คือเป็นทางเลือกใหม่ให้กับนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาหลังจากถูกคนบางคนบางพรรคเนี่ยกดดันโดยบอกว่ามีคนของพรรคพลังประชารัฐอีกเพียบเลยรอเวลาจะก้าวขาตามออกมานะคะ กระแสข่าวที่ว่าในเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานนะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรียื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเพื่อไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งก็เป็นอีกพรรคหนึ่ง ที่ถูกจับตามองว่าอาจเป็นพรรคสำรองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการเลือกตั้งครั้งหน้าล่าสุดคุณเสกสกลยื่นหนังสือต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อแจ้งการลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่ 27 มกราคมที่ผ่านมาในขณะเดียวกันในเช้านี้เนี่ยนะคะคุณปรพลอดิเรกสารนะคะอดีตสสสระบุรีก็จะมอบหมายตัวแทนเดินทางไปยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐที่สำนักงานกกต.ด้วยเช่นกันค่ะแล้วจะไปไหนไปด้วยกันนะคะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นไปตามคำชวนของคุณเสกสกลค่ะ คุณเสกสกลเนี่ยล่าสุดเนี่ยให้สัมภาษณ์นะคะถึงการลาออกจากพรรคพลังประชารัฐบอกว่าจะไปทำการเมืองในนามพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าความจริงเนี่ยตนเองจดทะเบียนพรรครวมไทยสร้างชาติมาเป็นปีแล้วก่อนที่พรรคพลังประชารัฐจะมีปัญหาซะอีก คำว่ารวมไทยสร้างชาตินะคะเป็นคำที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีชื่นชอบแล้วก็ตั้งคำนี้ขึ้นมาเองแต่ตนเองก็เกรงว่าคนอื่นเนี่ยจะนำชื่อนี้ไปใช้เอาละเลยส่งคนทีมงานเนี่ยนะคะไปจดทะเบียนเป็นชื่อพรรคดักเอาไว้ก่อนเลยนะคะโดยบอกว่านายกเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ตนเองก็ชี้แจงนะคะไปยังนายกรัฐมนตรีแจ้งท่านให้ทราบแล้วนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ว่าอะไรซึ่งขณะนี้พรรครวมไทยสร้างชาติมีความเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมากแล้วมีการตั้งสาขาและหาสมาชิกแจ้งต่อกกต.ซึ่งเป็นไปตามระเบียบทุกอย่างเดือนมีนาคมจะมีการประชุมใหญ่และเปิดตัวผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมีประวัติดีโปรไฟล์ดีกันทั้งนั้นค่ะ
คุณเสกสกลบอกว่าการที่จดทะเบียนพรรครวมไทยสร้างชาติก็มีความชัดเจน ว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไปและคิดว่าอนาคตการเมืองไม่มีอะไรแน่นอนหากพรรคพลังประชารัฐมีปัญหาก็จะได้มีพรรคการเมืองที่เป็นทางเลือกใหม่ให้นายกได้พิจารณา และพรรคนี้ถือว่าเป็นพรรคที่มีความชัดเจนในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และที่สำคัญเป็นการเดินตามแนวทางของพลเอกประยุทธ์ซึ่งตนในฐานะที่เป็นผู้ก่อตั้งก็ได้ประกาศไว้ว่าพรรครวมไทยจะ พรรครวมไทยสร้างชาติจะเป็นพรรคที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะมีพรรคพลังประชารัฐหรือไม่หรือมีพรรคอื่นที่จะเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายก แต่พรรครวมไทยสร้างชาติก็จะยืนยันที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะครับ คุณเสกสกลบอกว่านี่คือจุดยืนของผมและพร้อมทำงานร่วมกับพรรคอื่นๆที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกถือเป็นพรรคที่เป็นทางเลือกหนึ่งให้นายกถ้าคิดว่าพรรคที่อยู่ไม่มีความสุข ผมไม่ต้องการให้นักการเมืองบางคนรุ่นเก่าๆหรือพรรคเดียวมาบีบหรือกดดันนายกวางแผนเล่นเกมการเมืองกับนายกตลอดเวลา อย่าคิดว่าคนอย่างนายกไม่มีที่ไปหรือไม่มีที่ยืน ยังมีพรรคการเมืองใหม่อีกหลายพรรคที่พร้อมสนับสนุนนายก ผมในฐานะที่อยู่เคียงข้างนายกมาตลอดจะไม่ยอมให้นายกโดดเดี่ยวเดียวดายแน่นอน
ค่ะสำหรับพรรคพลังประชารัฐที่ตัวเองเนี่ยลาออกมาแล้วเนี่ยปกติก็ไม่ได้ร่วมทำกิจกรรมใดๆอยู่แล้วค่ะและเขาก็ไม่เคยเรียกใช้ตนอยู่แล้วดังนั้นก็เลยต้องหาทางของตัวเองในการหาพรรคการเมืองใหม่แล้วก็ยึดคติที่ว่าเป็นหัวหมาดีกว่าเป็นหางราชสีห์นะคะมาทำพรรคเองเชิญผู้หลักผู้ใหญ่และคนรุ่นใหม่เยาวชนทั้งหลายอดีตนักการเมืองรุ่นเก่ารุ่นใหม่มาช่วยกันสร้างพรรคให้เป็นประโยชน์แต่ว่าต้องเป็นคนดีภาพพจน์ดีไม่มีสีเทาหรือประวัติด่างพร้อยนะคะผู้สื่อข่าวเลยถามบอกว่าแล้วในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะจะมีคนอื่นเนี่ยออกมาตามมาอีกหรือไม่คุณเสกสกลบอกว่ามีแน่นอนแล้วตอนนี้หลายคนยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็มั่นใจว่าจะออกมาอีกหลายคนแน่นอนค่ะ
ขณะที่ตัวของท่านนายกเองนะครับเมื่อเช้านี้ผู้สื่อข่าวก็มีโอกาสได้ไปถามท่านนายกเกี่ยวกับเรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยเนี่ยนะครับท่านนายกท่านก็บอกว่าโอ้ยเห็นตั้งกันมาเป็นร้อยแล้วมั้งพรรคสำรองเนี่ยแหละนะครับ เมื่อสักช่วงประมาณ 9:30 น.ที่ผ่านมาที่ตึกสันติไมตรีหลังในทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง ประจำปีงบประมาณ 2563 โดยเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงการตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าโอ้ยเรื่องพรรคการเมืองเห็นตั้งเป็นร้อยพรรคแล้วมั้ง เมื่อถามย้ำว่าที่มีนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกทั้งอีกหลายคน ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐไปร่วมพรรคดังกล่าวด้วย หลายคนมองว่าพรรคนี้จะเป็นพรรคสำรองของนายกนะครับซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกก็ไม่ได้ตอบคำถามดังกล่าวนะครับแล้วก็เดินขึ้นที่ตึกไทยคู่ฟ้าไปในทันทีครับ
จะให้ตอบว่าอย่างไรล่ะคะ <laughs> ใช่ไหมตอบยังไงก็เป็นประเด็นอยู่ดีนะคะเอาล่ะคราวนี้เนี่ยนะคะ